ก่อนที่จะไปทำการรังวัดที่ดินในทุกๆวันนะครับ เราจะต้องมีการตรวจสอบเครื่องมือนะครับว่ามีความถูกต้องมีความละเอียดเป็นไปตามมาตรฐานสากลหรือเป็นไปตามมาตรฐานที่กรมที่ดินกำหนดหรือไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหมุดดาวเทียมที่กรมที่ดินได้มาสร้างให้เรานะครับแล้วก็ มีหมายเลขเรียบร้อยนะครับอ่าเป็นหมายเลข ซี เอส เค สองเจ็ดศูนย์ศูนย์หก นะครับซึ่ง หมุดดาวเทียมอันนี้ก็จะมีค่าพิกัดที่ถูกต้องที่ทางราชการเขารับรองให้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่เราเอาเครื่องมือมาตรวจสอบว่า เราสามารถที่จะรับค่าตัวเลขหรือค่าพิกัดตำแหน่งเนี่ยได้มีความละเอียดถูกต้องอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดหรือไม่นะครับ ซึ่งเราจะต้องทำแบบนี้ในทุกๆวันครับ ที่เราแปลงไหนแถวนี้แหละ เอาไปไป ในการมาทำการรังวัดนะครับเราจะต้องมี เชนการรังวัดอันนี้เราต้องเตรียมมาจากที่บ้านนะครับซึ่งทีมงานรังวัดก็เตรียมมาแล้วนะครับนะครับเราจะต้องมีการรังวัดระยะ ในพื้นที่ดินจริงเพื่อนำไปตรวจสอบด้วยเพราะฉะนั้นเชนอันนี้จะไม่มีระยะ นะครับพอมาเชนอีกอันหนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะมีระยะ ฝั่งนี้ที่ดินข้างเคียงเคยมีการรังวัดไว้แล้วนะครับเราก็ต้องจดระยะ นำค่าพิกัดเข้ามาตรวจสอบด้วยนะครับอันนี้ก็เราต้องตรวจสอบที่ดินแปลงข้างเคียงให้ถูกต้องด้วย อันนี้คือรายการรังวัดของที่ดินแปลงข้างเคียงเมื่อสักครู่ที่ผมบอกนะครับคือเป็นข้างเคียงแปลงด้านทิศตะวันตก เขาเคยมีการรังวัดไว้แล้วพอมีการรังวัดไว้แล้วก็จะมีระยะท่านผู้ชมเห็นระยะไหมครับซูมเห็นระยะนะครับ อ่าก็จะมีระยะมีพิกัดตำแหน่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนด้านนี้จะไม่มีหลักเขตเพราะว่าเป็นรูปแผนที่ย้ายแปลงมามาจากนสามกเดิม นะครับก็เป็นมาจากรูปถ่ายทางอากาศแนวเขตด้านนี้เราต้องทำเขตกันใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้คือระวางแผนที่นะครับ ระวางแผนที่นะครับซึ่ง เราต้องนำมาตรวจสอบตำแหน่งแปลงที่ดินนะครับว่าถูกต้องไหมแล้วก็มาตรวจสอบ แนวเขตเรื่องต่างๆเนี่ยเราสามารถดูจากระหว่างแผนที่ได้นะครับโดยสังเขปนะครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อรถช่างรังวัดกันนะครับว่า ในการรังวัดที่ดินเนี่ย ในรถช่างรังวัดเขาเตรียมอะไรมาบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ เอามามามาส่งอ่ะพี่กบมาส่งช่วยส่ง อ่าอันแรกเลยนะครับก็คือเสียมนะครับเสียม หามุมให้ดีอ่ะได้ไหมได้ไหมอ่ะเสียม เสียมเอาไว้ขุดนะครับเอาไว้ขุดสำหรับฝังหลักเขต ขอหลักเขตมาต้น ขอหลักเขตมาต้น อ่า อ่า อันนี้ก็เป็นหลักเขตที่ดินนะครับอ่าใช้ในการสำหรับ ปักหลักเขตถ้าเกิดหลักเขตเก่าหายแล้วก็ปักใหม่ได้หรือหรือจะมีการแบ่งแยกโฉนดแล้วก็ใช้หลักเขตที่ดินนะครับเป็นหลักแนวเขตโฉนด อ่าเป็นตัวกำหนดตำแหน่งแนวเขตโฉนดที่ดินนะครับ อันนี้เสียมก็ใช้สำหรับขุดฝังหลักเขตหลักเขตก็ขนาดนี้เองนะครับก็จะใช้เสียมขุดเพราะว่ามันสะดวกดีมันก็จะพอดีกับหลักเขตของมันนะครับอ่าโอเค ทีนี้ อ่าตัว อันนี้เขาเรียกห่วงคะแนนนะครับ เครื่องมือรังวัดห่วงคะแนน อันนี้ใช้แบบแทง อันนี้ถ้าถ้ามือแบบนี้ใช้แบบแทงแทงหลักเขต ใช่ไหมเวลามันเวลาเจอก็
ใช่ครับ
เวลาเจอมันก็ดังแก๊ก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 เราก็จะรู้ว่า มีหลักเขตอยู่ข้างใต้เราก็ต้องขุดลงไป ใช่ไหมอ่าอันนี้ใช้เราแบบแทงหาหลักเขตอันนี้สำหรับใช้วัดระยะนะครับ คือเวลาวัดระยะนี่พื้นที่ดินมันก็ไม่เสมอกันมันก็จะสูงสูงต่ำต่ำนะครับตัวนี้จะเป็นตัวทิ้งดิ่ง เขาจะมีหัวกลมๆอย่างนี้ครับเวลาจับ วัดระยะเขาต้องทิ้งดิ่งแบบนี้นะครับอ่าพอได้ได้ระยะดิ่งปั๊บ เขาถึงจะเอามือจับระยะเทป แล้วก็อ่านระยะ ถึงจะมีความถูกต้องอ่าอันนี้ตัวสำหรับ วัดระยะอ่า อันนี้ก็จะเป็นเทปวัดระยะนะครับ ปกติเนี่ยตามระเบียบเขาจะให้เทปเหล็ก เทปเหล็กเรามาไหม
มามา
อ่าแล้วก็มีทั้งเทปเหล็กแล้วก็เทปสายไฟ ทีนี้ข้อดีของเทปสายไฟเนี่ย คือเทปเหล็กนี่เวลาเป็นคอไก่แล้วมันจะขาด มันก็จะขาดเวลาคอไก่อย่างนี้ปั๊บขาดเลยถ้าเทปเหล็กนะครับ เนี่ยมันจะขาดบ่อย นะเทปเหล็ก จริงๆคือช่างรังวัดต้องใช้เทปเหล็กนะครับแต่ว่าเวลาเป็นคอไก่อย่างนี้มันจะหัก มันหักง่ายนะครับแล้วก็เวลาลากไปไกลๆเนี่ยมันก็จะชำมันก็จะ มันก็จะชำรุดง่ายนะครับอันนี้ถ้าพูดถึงความสะดวกเนี่ย อันนี้มีความละเอียดถูกต้องสูงมากมากกว่าแต่ว่าใช้ไม่ค่อยสะดวก
อันนี้ไว้ใช้ในเมือง
อ่าไว้ใช้ในเมือง
ใช้ในเวลา
นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นที่นาเนี่ย ถ้าเป็นที่นาตัวนี้สะดวกเพราะว่า คอไก่ยังไงก็ไม่ขาดครับเหนียว เขาเรียกเทปสายไฟนะภาษาภาษาช่างเรียกว่าเทปสายไฟใช่ไหมพี่กบเอามามาอยู่ใกล้ๆผมนี่มา นี่พี่กบนี่มือหนึ่งของ ฝ่ายรังวัดทีมงานรังวัดเรานะ อันนี้ก็เอาพี่กบลองดึงลองดึงหนึ่งดึงดึงเลย
ยังไงก็ไม่ขาด
ไม่ขาดครับ แล้วก็ ความถูกต้องเป็นที่ยอมรับได้นะครับแล้วเวลา เก็บ จะเก็บจะใช้ก็สะดวก
ครับ
เก็บเหมือนเก็บเชือกผูกวัวผูกควาย
นั่นแหละครับเก็บอย่างนั้นแหละ
<laughs> เก็บอย่างนั้นเลยแล้วก็แล้วก็
เก็บง่ายออกง่าย
เอาไว้เอาเอาเอาเลยว่าขี้อ่าพี่กบก็ขี้งี้เลยนะก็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 ขี้ไปก็ ก็จะมีวิธีการของเขา อ่าก็จะขี้ง่ายนะ
ออกมาอย่างนี้แหละ
อ่าแล้วก็เวลาเวลา
เวลาเก็บ
ขณะที่ใช้งานอยู่ก็ก็ไม่ต้องม้วนเก็บก็ลากไปเลย น้ำหนักเบา
ลากเลย
เหนียว ก็สะดวกดีอันนี้นะ อ่ะ อันต่อไปขากล้อง อ่าขา อันนี้ขาขาขาตั้งกล้องนี่ก็ขาดไม่ได้ครับ อันนี้ใช้สำหรับตั้งกล้องสำหรับเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมด้วยแล้วก็ตั้งกล้องสำหรับส่อง ส่องยงยึดพิกัดตำแหน่งหลักเขตที่ดินด้วยอันนี้นี่ขาตั้งกล้องเนาะ อ่ามีอะไรอีก อ่าอันนี้โพลสำหรับติด reflection เป็นตัวกระจกสะท้อนคลื่นสำหรับกล้องนะครับกล้องกล้อง total station อ่ะขอขอ เขาเรียกว่าเป้าอ่าขอเป้ามาสักอันหนึ่งอืม อ่าเป้าก็จะอยู่ลักษณะนี้ อืมก็จะมีตาไก่นะครับสำหรับ ดูให้มันดิ่งตาไก่อยู่ตรงกลางอ่าแล้วก็จะติดเป้าอย่างนี้ครับ หมุนเข้าไป หมุนเข้าไป นี่ อันนี้ก็ใช้สำหรับ อ่าติดเป้าอ่า reflect คือเวลาเวลาเขาส่องกล้องเนี่ยถ้าเป็นกล้อง total station เขาเรียกกล้องกล้องสำรวจแบบประมวลผลเนี่ย เขาจะมีการวัดระยะทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คือ คือกล้องนี้มันสามารถวัดระยะเองได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปดึงเทปนะครับ แต่การดึงเทปก็เป็นการตรวจสอบเจ้ากล้องอีกทีหนึ่งว่ามันถูกต้องไหมนะครับเป็นการ recheck ซึ่งกันและกันนะครับตัวนี้จะเป็นกล้องที่สะท้อนคลื่นอินฟราเรดแล้วก็สะท้อนกลับไปยังกล้องแล้วมันสามารถวัดระยะออกมาได้ นะครับ อ่ะอีกอันนึงมา อ่าเราก็มีอยู่สองชุดสองชุด อ่าทีนี้กล้องตัวกล้องอ่าเอา อืม ตัวนี้เรามาแงะรถช่างรังวัดกันว่าเขามีอะไรมาบ้างอ่ะ กล้องนี้เป็นกล้อง total station นะครับ นะครับ ก็กล้องตัวนี้สามารถวัดมุมวัดระยะ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ทั้งหมดนะครับ คือมันสามารถอ่านระยะเองได้โดยใช้ ประกอบคู่กับไอ้เจ้าตัว reflect เนี่ยครับ วัดระยะได้ความละเอียดสูงมากนะครับ อ่ะนี่กล้อง เอออ่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็น เครื่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับก็จะต้องต่อแบบนี้ต่อแบบนี้ ถ้าเราต้องการค่าพิกัดที่ ไม่ต้องการความละเอียดถูกต้องสูงมากนักเราก็สามารถใช้โพลและก็ทิ้งดิ่งอย่างนี้ได้นะครับ เครื่องก็จะรับ สัญญาณจาก ดาวเทียมข้างบนนะครับ เข้ามาประมวลผลและออกมาเป็นค่าพิกัดตำแหน่งให้เรานะครับ ซึ่งปกติแล้วเราจะใช้บนขาตั้งกล้องนะครับเราจะไม่ใช้โพลแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว controller ของเครื่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับค่าต่างๆมันจะปรากฏอยู่ในเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องควบคุม เครื่องรับสัญญาณดาวเทียมอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องมือขุดดินนะครับใช้สำหรับฝังเสาปูนหรือใช้ในการขุดหาหลักเขตอะไรก็ได้หมดเลยครับตัวนี้ก็เรียก ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไรนี่ก็ ที่คีบเหรอ ที่คีบดินเนาะ เออเวลาขุดแล้วมันเวลาขุดแล้วมันก็คีบดินขึ้นมาได้นะครับไม่ต้องไม่ต้องใช้มือขวัก ถูกไหม อ่ะอันนี้จอบใช้สำหรับขุดหาหลักเขต อ่าเวลาเราจะหาค้นหาหลักเขตแล้วก็ใช้จอบขุดนะอ่าก็ใช้ประโยชน์กันคนละแบบ อืม อันนี้กรณีที่เป็นพื้นดินแข็งนะครับอันนี้เราใช้แหนบรถนะ กรณีที่เจอดินแข็งเนี่ยเราจะต้องใช้เสียมอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเสียมปกติแบบนี้มันใช้ไม่ได้จะซึ่งจะมันจะให้น้ำหนักแล้วก็ ทุ่นแรงเราได้เยอะทีเดียวนะครับ อืมอ่ามีอะไรอีกไหม อันนี้เก้าอี้ เอาไว้นั่งเวลาเวลาเมื่อยฮะ <laughs> อ่าเรามีเสียมมาเนี่ย เสียมมาสามสี่อันนะครับเพื่อเพื่อความรวดเร็ว อ่าแล้วก็มีอะไรมีดอ่าเวลาเจอต้นไม้นะครับคือเวลามารังวัดที่ดินเนี่ยบางทีเราเจออุปอุปสรรค บางอย่างอย่างเช่นกิ่งไม้ต้นไม้ต่างๆเราเราก็สามารถที่จะ ลิดรอนกิ่งไม้ใบไม้ได้นะครับแต่ก็ต้องให้คำนึงว่าให้เจ้าของที่ดินมีความเสียหายน้อยที่สุดนะครับ ครับสำหรับทีมงานนี้เขาจะมี มีปรินเตอร์มีโน้ตบุ๊กมีอุปกรณ์คำนวณทุกอย่างนะครับเพื่อที่จะ ให้เจ้าของที่ดินได้ทราบผลการรังวัดในวันนี้เลย นะครับเขาจะรู้เลยว่าเขาได้เนื้อที่กี่ไร่แต่ละคนได้กี่ไร่แล้วรูปแผนที่สวยงามอย่างไรถ้าไม่สวยก็ปรับแต่งถูกทุกอย่างเขาจะคำนวณให้ในพื้นที่ดินนะครับ จนกว่าเจ้าของที่ดินพึงพอใจ นะครับแล้วก็รับรองรูปแผนที่ให้เราเราถึงจะกลับได้นะครับ หลอดไฟนะครับใช้สำหรับ ครอบเปรียบเทียบระหว่างรูปแผนที่ที่เรารังวัดใหม่ กับรูปแผนที่ในโฉนดที่ดินนะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับใกล้เคียงกันไหม นะครับมีส่วนไหนที่จะต้องปรับแก้ไขอย่างไร อันนี้สำหรับส่องเพื่อให้ทะลุแสงทะลุออกมา ชุดอินเวอร์เตอร์นะครับแปลงจากไฟรถมาเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ให้ใช้กับระบบคอมพิวเตอร์ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไป ทำการรังวัดในในป่าหรือพื้นที่ห่างไกลเนี่ยมันจะไม่มีไฟฟ้าครับหรือในทุ่งนาไม่สะดวกเราก็สามารถใช้ไฟจากรถยนต์ได้เลยโดยใช้ตัวแปลงอันนี้นะครับ สีสเปรย์ก็ควรจะมีไว้นะเวลาเจอผนังคอนกรีตแล้วได้พ่น หมายตำแหน่งไว้นะครับบางทีวัดที่เวลาไปรังวัดที่ในเมืองเนี่ยเรามีความจำเป็นนะครับ หมดแล้วนะ อ่า นอกจากนั้นก็ยังมีเสาเขียวนะครับปักหลักคู่กับหลักเขตนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของที่ดินนะครับ ครับที่สำคัญก็คือหลักเขตที่ดินเนี่ยถ้าเกิดมารังวัดเนี่ยก็ควรจะมีหลักเขตเผื่อมานะครับสักสิบหลักยี่สิบหลักให้เพียงพอนะครับจะได้ ไม่ต้องวิ่งมาปักทีหลังนะครับ โอเค อันนี้เราก็ มาแง่รถช่างรังวัดหมดแล้วนะครับว่าเขาเอาอะไรมาบ้างนะครับอุปกรณ์การรังวัดมีอะไรบ้าง อ๋อยังไม่เจอแล้ว อ๋อเดี๋ยวจะขุดหาให้เด้อ
จ้ะ
แต่ป้าจำได้ว่าอยู่แถวๆต้นนี้แหละเนาะ อันไหนแดน
อยู่แถวนี้แหละ
แถวนี้แหละเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเช็คจากหมุดข้างข้างหลังมาก่อน
จ้ะ
อ๋อตอนนี้แนวเขตนี้หาไม่เจอเลยเนาะ
ยังครับเพราะมันคณะมันใหญ่
คันนามันใหญ่ครับ ไร่ละมอ
อ๋อก็ต้องเช็คจากข้างเคียง ระยะข้างเคียงจากโน้นมานี่เนาะ เจอหลักไหม แต่แต่ตรงกับคันนาไหม อืมปรากฏว่าสภาพที่ดินมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับหลักเขต คันนามันใหญ่มากเราก็ยังไม่รู้ว่าจะหาจุดไหนที่แน่นอน ก็ต้องตรวจสอบข้างเคียงก่อน
แล้วก็ขุดคลองถมอยู่นั่นนะ
เราก็ไม่รู้ว่า มันแนวเขตเดิมมันถึงถนนโน่นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่น่าถึงหรอก ของเขานะหนุ่ม
แต่ตอนนี้เราก็ไม่สามารถที่จะหา หลักเขตในที่ดินของแปลงของเราได้นะครับเรามีความจำเป็นที่จะต้อง ไป ดึงมาจากที่ดินแปลงข้างเคียงซึ่ง ที่ เจ้าหน้าที่รังวัดเข้าไปดึงอยู่เนี่ย ไม่ใช่แปลงที่เรารังวัดนะครับแต่เป็นแปลงที่อยู่ใกล้กัน ดึงเข้ามาหาแนวเขตที่ถูกต้องของเรา
เหลืออีกคนหนึ่งคนเขาอยู่กับน้องแต่ก็เดี๋ยวผมจะใส่ชื่อน้องสาวไว้เลย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือตอนเนี้ย
คุยกันหมดแล้วแหละ
วันเนี้ยเราแบ่งในนามผู้จัดการมรดกทั้งหมดก่อนคนอื่นยังไม่มีชื่อเข้ามา
ครับครับครับ อ๋อครับครับ
แต่ว่าถ้าเข้ามาดูด้วยมันก็จะดี
มานี่จะผม
เออเพราะว่ามันวันนี้จะได้ดูแผนที่ดู
ครับดูที่ใครที่มัน
เนื้อที่ว่าแต่ละคนพอใจกันไหมพี่น้องเนาะจะได้ไม่มีปัญหา
ครับครับ ก็โอนให้ไปแล้วไป
ดีนะพี่เออพี่จัดการมรดกแล้วก็แบ่งทรัพย์สินให้กับพี่น้องเนาะแบ่ง
ครับ ของผมมันได้ไปไปไปผมเสร็จไปทางนู้น
อืม นี่แหละครับก็ ถ้าพี่น้องคุยกันรู้เรื่องมันก็ง่ายมันก็จะง่าย
คงไม่ยากเพราะว่าผมดูแลมาหมดทุกคนนะ
อืม
ตั้งแต่เล็กเลี้ยงมา
อ๋อ เออน้องๆก็เชื่อฟังเนาะ
พ่อแม่เขาเสียแต่นานแล้วไงแม่เสียแต่พวกผมยังผมเพิ่งทำงานในหน่วยใหม่
เล็กๆนะอ๋อพี่ก็ดูแลน้องๆเนาะ
ดูแลมาไม่เป็นไรหรอก
อืมนี่แหละ
อันนี้ที่ไม่ได้มาดูคือคนโตสองคนคนหนึ่งเขาอยู่โคราช อีกคนหนึ่งอยู่ระนองแต่ก็จะให้เขาคนละสองไงถือว่าคุยกับเขาแล้วล่ะ
อืม อืม นี่แหละพี่ทำหน้าที่ผู้จัดการมรดกได้ได้เยี่ยมเลย
ครับ เสร็จแล้วก็จะได้สบายใจ
นะ ใช่ใช่
โอนเสร็จโอนอะไรก็ เดี๋ยวหาน้ำหาอะไรให้กินเอาเลยนะครับนะ
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตามสบายทางเราเตรียมมาหมดแล้ว
อ๋อ ครับครับ อ๋อ
ไม่รบกวนอะไรพี่เลย
ครับ
แค่แค่มา
ก็ครับเดี๋ยวผม
มาดูให้มันถูกต้อง
ผมอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวดูดึง
ได้ได้ได้
ตัวนี้มันหักแรงนะ มันหักแรงนะขึ้นมาอีกว่ะ
แรงก็เกิดไม่อีก
เออเพราะมันหักแรงนะ
มาจระเข้
อืมเห็นไหม อพอเราเจอสักต้นหนึ่งเราก็จะสามารถไล่ไปหาต้นอื่นได้หมดเลย เจอหลักแล้วครับ นี่ยะแล้วก็ต้นโน้นก็เจอแล้วนะครับ นะเดี๋ยวเดี๋ยวไป ดึงไปหาหลักถนนก่อนเออยายจะได้เซ็นชื่อนะไป เดี๋ยวไปดูหลักถนนต้นนึง
เอาเราก่อนค่อยมาตืดไปเอาทั้งหมดมาแล้ววะ เมื่อกี้มาไหนอยู่หรอกรถ
ใต้รากต้นไม้
ไม่ได้
อืม ฝังไว้ประมาณเกือบยี่สิบปีแล้ว
ก็โค้งๆเราก็ขุดไว้ก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยเอาเอาน้ำมาหยอด
เนี่ยเนี่ยนาเขาตำนี่ไม่ได้
เฮ้ยแตน แตนหรือผึ้ง
แต่เลยนี่ บอกเป็นหยัง
ช่างรังวัดต้องรอบคอบนะ อาจจะเจออุบัติเหตุแตนต่อยเอาก็ได้
พึ่งต่อยแต่ต่อยก็พึ่งต่อย
อืม ก็รั้วนี่ก็
ก็ ต่างคนต่างไม่รู้
ก็ถ้ายึดถือตามรั้วผมก็จะปักหลักตามรั้วเลยให้มันถูกต้องไป
ครับครับเพราะที่ตรงเนี้ยทั้งแถบเลยมันมาจากตระกูลเดียวกันทั้งหมดเลย
เออ อ๋อครับ
อันนี้ลูกผู้พี่ลูกผู้น้องอย่างนี้นะ
อ๋อญาติญาติกันหมดอืมไม่เป็นไร
ทีนี้
ลงอาบน้ำเลยครับ พอเสื้อ
กับแกล้มมาหาข้างหน้าเลยนะ
ครับครับ
โอเคโอเค แสดงว่าเพิ่งขุดใช่ไหมสะใช่ไหม
ไอ้เพิ่งขยายฝั่งนี้ละเมื่อก่อนมันแค่ฝั่งครึ่งเดียว
อ๋อขยายมาใช่ไหม
เพิ่งขยายปีก่อน
อืมเข้าท่าเข้าท่า น้ำน้ำสะอาดดี โอ้ได้เยอะดิ
แต่ปลาหน่อย
เออแต่ก็แต่ก็ได้เยอะอยู่นะ
สมพันธุ์ใหม่
โอ
เออมันก็ใหญ่
้
สามนิ้วสี่นิ้ว
อืมแล้วเนื้อเยอะด้วย
เนื้อหลาย
โอ้ปลาตัวนี้รู้งาน
นิ่งใช่ไหม
นิ่งมาก
ดอนปักมือเด้อ
พี่อยู่ข้างล่างเลยไปต้อนปลามาไงนะ
ไปไปงมครับไปงม
อ๋องมแห
ครับงม
อันนั้นทอดแล้วหายไปเลยใช่ไหม <laughs> ก็เดี๋ยวเล็งให้ตรงกับแนวรั้วโน่นแล้วก็มานี่ คือถ้าคันนาอยู่ฝั่งเราผมก็จะวัดเอาให้คันนามอยู่ฝั่งเรา มันจะได้ถูก โอ้ยแดนอยู่ไหนนี่ ฮะคุยหน่อยเนาะ อืมมาดูมาดูแดนให้หน่อยมาดูแดนให้หน่อยเนี่ยเจ้าของที่อ่ะไปไปดูที่แดนอยู่ตรงไหนเขตเขตได้อยู่ตรงไหนเป็นพี่กับน้องกันหรือเปล่านี่เราอะ ฮะ เป็นพี่กับน้องกันใช่ไหม คันนานี้เป็นของใครนะครับ แต่โดยธรรมชาติโดยส่วนใหญ่โดยทั่วไปก็คันนาคนละครึ่ง แต่พอดีที่ดินแปลงนี้คันนาใหญ่มากคันนาประมาณเกือบเกือบสามเมตรอะ เพราะนั้นแนวเขตก็ ก็ต้องมาสอบสวนให้ให้ชัดเจนว่า แนวเขตเดิม ที่เราครอบครองทำกินกันอยู่ตรงไหน นะครับคันนานี้ใครเป็นคนทำอันนี้ก็ที่ดินแปลงนี้ก็เราก็ได้ความจริงว่า คันนาเนี้ยเป็นที่ดินฝั่งนี้เป็นคนทำทั้งหมดเลยนะครับกลางคันนาเดิม ที่ถือเป็นแนวเขตก็อยู่ประมาณริมๆนี่ อ่าก็จะได้แนวเขตที่ถูกต้อง นะครับ
ฝากไปได้
ขอบคุณครับผู้ใหญ่ครับขอบคุณนะครับ
ตัวได้
อ่าเผื่อมีเผื่อมีใครจะรังวัดนะนะถ้ามีปัญหาข้อข้องใจเรื่องที่ดินจะขอคำปรึกษาโทรไปได้เลย
อ๋อโทษได้เลยเนาะ
โทรได้เลยครับ ทุกเรื่องครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างหมุดหลักฐานแผนที่นะครับซึ่งเป็นหมุดดาวเทียม ในบริเวณที่ดินที่เราทำการรังวัดนะครับจำนวนสองจุดนะครับ ก็เพื่อที่จะใช้อ้างอิงการที่หลักเขตสูญหายหรือต้องการหาตำแหน่งหลักเขตที่ดินในอนาคตนะครับ เราก็จะสาสามารถใช้หมุดดาวเทียมอันนี้นะครับ ในการ ส่องกล้องอ้างอิง ไปหาตำแหน่งหลักเขตที่ดินที่จุดเดิมได้นะครับอันนี้เป็นหมุดที่มีความสำคัญมากนะครับ ซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควรในแต่ละจุดนะครับ ส่วนนี้ส่วนนี้ก็เข้าสู่การคำนวณและประมวลผลนะครับ อันนี้ด้านอื่นได้แล้วเนาะเหลือแต่ปรับแนวด้านถนนนิดนึง นะครับยังมีที่เหลืออีกเยอะเลยตรงนี้
ลูกบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางงานต้อง
เสร็จแล้วก็ให้ไอ้เจ้าแรกนี่ให้ยาวคลุมสระไปด้วยคลุมสระแต่มันจะต้องวกนิดหน่อยกับช่างมันข้างหลังใช่ไหม เพราะต้องให้สระเจ้าเจ้าแรก
อ๋อ
เสร็จทีนี้ไอ้สองไร่นี่สองไร่คือช่วงช่วงต่อไปเนาะคนละสองไร่อีกสองคน ให้ยาวไปข้างหลังมันมันจะสุดได้ประมาณไหน
อ่า อ่าพี่ถ้าอย่างนั้น
น่าจะกว้างประมาณ
พี่ พี่จะต้องนำทำการรังวัดปักเขตบ้านก่อน
ครับครับครับ ครับครับนั่นแหละ
แล้วผมจะได้คำนวณ
ครับ
คำนวณว่า หักบ้านออกไปเหลือเท่าไหร่
เสร็จแล้วที่เหลือก็อีกห้าไร่ก็จะเป็นฝั่งไอ้ไอ้ที่แปลงแรกนี่ออกมาก่อนแต่เป็นสระด้วย
ใช่ใช่
กีฬาใช่ไหมเนี่ย
อ่าพี่อ่าดูดูรูปแผนที่ว่า ในพื้นที่บ้านก็รู้แล้ว
ครับ
อ่า อันสองไร่สองไร่และอันนี้ห้าไร่สองไร่สองไร่นี่
ครับ
นี่นี่ได้เนื้อที่ได้แล้วนะแต่ว่าอันนี้หน้าแคบใช่ไหม
ครับ ครับครับอย่าให้เพิ่มหน้าให้มันเท่ากัน
ถ้า ถ้าเพิ่มหน้าถ้าถ้าเพิ่มหน้าเท่ากัน
เท่ากันกับอันนี้
หลังหลังก็จะรีบนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
หลังรีบหน่อยก็
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อ๋อโอเคถ้างั้นปรับ
ให้มันได้ด้านหน้ามัน
ปรับแนวเขตปรับแนวเขตด้านหน้าถนนให้ให้ให้ได้ในระยะเท่ากัน
เอ้าตัวมันไม่กล้ามา
อันอันอันนี้ลูกอะไรครับเนี่ย
ลูกลูกมะนาวไหม
ไม่ใช่
มะนาวเหรอ
มะนาวมะนาว
ไม่ใช่ มะนาวดิ
มะนาวไม่มีเม็ดนะครับ
มะนาวมะนาวโหพวกนี้
มะนาวไม่มีเม็ดสวนของพี่ชายครับ
ไรเม็ด
มะนาวไร้เม็ดเหรอ
ครับผม
ลองปลาดูอ่ะ
อ๋อลองปาดกินดู <laughs> เหรอเขาเรียกมะนาวโหเหรอ
เอาเอาหัวอะไรกันเนี่ย
อืม อันนี้กินกินกับเกลือได้เลยไหม
ได้ได้
เออเออเฮ้ยเฮ้ยไม่มีเม็ดจริงๆไม่
ไร้เม็ดครับ จะดีมาก
กินตอนเช้ากับน้ำอุ่นใช่ไหม
ตอนเช้าเย็นก็ได้สอง
อืม มะนาวไร้เม็ดนะ
โตครับตอนนี้มันจะแดดเนาะเลือดมัน แล้วยกโต๊ะนี่ไงขนาดข้างในแล้วแดดไล่แล้วมันอยู่มา เฮ้ย โต๊ะ นี่เราหาลุงแล้ว มาเขาเรียกมะนาวตาฮิติมะนาวทูนเกล้าเนี่ย
เชื่อคิด มันไม่มี
ไม่มีเม็ด
ไม่มีเม็ด
ฝรั่งกับเมลอนแล้วเนาะ
ดูหน้าตาคนสวย
มีใหญ่กว่านี้นะลูกลูกใหญ่สุดนี่จะใหญ่กว่านี้อันนี้ลูกกลางๆจะใหญ่ขึ้นมาอีก
ดูหน้าตาคน
ค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวหนูเดินลงไป ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> อันนี้นะคะเป็นการทำงานที่
สัญจรสัญจร
สัญจรนะคะนี่โต๊ะทำงานของเรา นะคะตอนนี้กำลังเขียนเรื่องอยู่นะคะ
ต้องเขียนให้ทันกับที่ทีมงานรังวัดเขารังวัดมานะครับ เดี๋ยววัดอย่างเดียวแล้วเขียนไม่ทันก็จะเป็นงานค้าง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากผู้ใหญ่เซ็นเสร็จเรียบร้อยผู้ใหญ่เซ็นแล้ว
อ่า
เหลือข้างเคียงเซ็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาเข้าไปอบตเขาเข้า
ครับครับ
อบตอยู่ตรงไหนไม่รู้
เนี่ยออกไปนี่อยู่ขวามือเลยออกไปออกไปเลี้ยวขวาไปทางบุรีรัมย์นะสักสักประมาณกิโลหนึ่งอยู่ขวามืออบตหนองกง
โอเคโอเค
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเข้าไป
เลยจุดกลับรถไปหน่อยหนึ่ง
ครับครับครับ
จุดกลับรถที่จะไปบุรีรัมย์เส้นตรงนี้
โอเคอ้าวขอบคุณมากขอบคุณมากสวัสดีครับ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 
ครับผมครับครับเช่นกันครับโชคดีมาก ปลาปองโชคดีปอง
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาไปกิน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ๆเขาเอากลับ
เออ
ค่ะค่ะ
เอาปลาเอาปลาไปกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานไป
เดี๋ยวให้ติดรถทีมงานเอาไป
อ่าเดี๋ยวเขานั่ง